ไปดูความเห็นของพรรคร่วมอีกหนึ่งพรรคก็คือพรรคไทยเอ่อพรรคร่วมฝ่ายค้านอีกพรรคหนึ่งก็คือพรรคไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์นี่คือถึงขั้นบ่นเลยอะค่ะบอกเนี่ยทำคลอด
หือ
สส
อืม
มากับมือ
พรรคตัวเองอะ
พรรคตัวเองอะค่ะแต่ตอนวันเนี้ยคือแทบจะไม่มีใครมายืนข้างหลังท่านเลย
เออ อ๋อ
ฝั่งหนึ่งไปเป็นรัฐมนตรีอีกฝั่งหนึ่งไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยซะอย่างนั้นนะคะคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธุ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยก็สัมภาษณ์เลยบอกว่าโควต้ารัฐมนตรีในนามของพรรคไทยสร้างไทยแหละคะคุณหญิงเออคือจริงๆแล้วเนี่ยคุณหญิงบอกว่า ยืนยันนะไทยสร้างไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลแน่นอนตั้งแต่ต้นไม่ใช่เฉพาะแค่เวลานี้กลุ่มนี้มีความพยายามที่จะนำพรรคไปร่วมรัฐบาลแต่ในการประชุมหลายครั้งเสียงส่วนใหญ่ออกมาตรงกันว่าเราไม่ตบัดสัตย์ต่อประชาชนขอรักษาจุดยืนที่เราเคยพูดตอนหาเสียงเป็นสัญญาประชาคมเสียงส่วนใหญ่ก็มีมติว่าไม่ควรจะไปร่วมรัฐบาล ประกาศตอนตั้งพรรคไทยสร้างไทยว่าอยากเห็นการเมืองที่ดีไม่ต้องการให้ตำแหน่งแห่งที่ใดๆแล้วคือไม่ไม่ได้อยากได้ตำแหน่งอาจจะโชคไม่ดีเมื่อออกจากพรรคเดิมในระยะเวลาไม่นานก็เข้าสู่การเลือกตั้งก็เลยไม่มีโอกาสได้หล่อหลอมให้คนนั้นมีอุดมการณ์ คุณหญิงสุดารัตน์บอกว่านี่เป็นทำคลอดเขามาเลยนะแต่ละคนเนี่ยสอบตกจากพรรคการเมืองอื่น
อืม โอ้
แต่ถ้าเกิดจะต้องให้พี่แจกกล้วย สามสิบ สี่สิบ หวีเพื่อให้เขาอยู่กับพี่พี่ว่าพี่ทำไม่ได้
พี่เองเป็นคน ทำคลอดเขาแล้วกันว่างั้นจะพูดภาษาชาวบ้านแล้วกันนะ เพราะว่าแต่ละคนก็สอบตกมาจากพรรคการเมืองอื่น แล้วต้องให้พี่เนี่ยต้องไปแจกกล้วยสามสิบหวีสี่สิบหวีเพื่อให้เขาอยู่กับพี่เนี่ยพี่ทำไม่ได้นะแต่พี่ก็ดำเนินการทางกฎหมายในเรื่องของการผิดจริยธรรมร้ายแรงบังเอิญข้อบังคับของพรรคเนี่ยมันเขียนแตกต่างจากพรรคอื่นมันล้อจากรัฐธรรมนูญมา มันก็มีข้อนี้ซึ่งก็ต้องใช้เวลาแต่เราก็ จะใช้ความอดทนไม่ใช่เพื่อแก้แค้นแต่พี่อยากแก้ไขว่าการที่นักการเมืองเนี่ยไม่มีจิตสำนึก พอเข้ามาเป็นผู้แทนผู้ทรงเกียรติ กลับใช้ตำแหน่งที่ได้มาจากความศรัทธาประชาชนและความยากลำบากของพรรคเนี่ย ไป แสวงหาผลประโยชน์ อื่นใดเพื่อตนเองทั้งกล้วยก็ดีทั้งตำแหน่งก็ดี
คุณหญิงบอกด้วยนะคะว่าพร้อมจะรีเซ็ตแล้วก็พร้อมจะเริ่มต้นแล้วก็ขอย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีที่บอกว่าเป็นโควต้าของไทยสร้างไทยซึ่งข้อเท็จจริงแล้วมีการอ้างไปว่าเป็นทั้งหมดของพรรคแล้วด้วยอาจจะมีผู้มีอำนาจหลงเชื่อไปแล้วด้วยซ้ำแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเมื่อได้ไปแล้วสมประโยชน์แล้วก็ไม่เป็นไรตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของพี่ที่ลาออกจากการเป็นสสแต่เหตุการณ์กลับตลปัตรเมื่อเขา หวังเป็นรัฐมนตรีขอเรียกร้องความมีคุณธรรมการทำงานทางการเมืองอย่างมีจริยธรรมเขาควรลาออกจากพรรคซะ ควรมีความละอายคืนตำแหน่งนี้ให้กับพรรคคืนตำแหน่งสสให้กับพรรคถ้ายังมีความละอายเขาจะได้ยืดหน้าพูดกับคนอื่นได้เขาบอกว่าแล้วถ้าไม่ออกล่ะคะคุณหญิงบอกว่าถ้าไม่ออกก็จะดำเนินคดีแต่ถ้าอยากจากกันด้วยดีก็ลาออกไปซะยอมรับว่ากลุ่มนี้มีบางคนเล่าให้ฟังว่าพรรคนั้นพรรคนี้เสนอว่าจะให้กล้วยเท่านั้นเท่านี้
อืม เออ
แม่ก็ย้ำอีกทีนึงว่าทำคลอดแท้ๆเลยนะยังจะต้องไปแจกกล้วยให้อีกเหรอพอถามบอกว่าเสียงที่เหลืออยู่เนี่ยยังมั่นคงไหมคะคุณหญิงคุณหญิงก็บอกบอกว่าเอ่อ เอ่อยังยังอยู่ตรงนี้ไปไหนยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนถ้าไปไปนานแล้วคนที่ยืนอยู่ข้างหลังนะคะก็คือคุณชัชวาลแพทยาไทยนะคะสสร้อยเอ็ดเลขาธิการพรรคเนี่ยก็เคียงบ่าเคียงไหล่กับคุณหญิงอยู่
อืมนั่นเหลือหนึ่งเดียวใช่ไหมเพราะว่าจริงๆตอนนี้มีก็ก็ได้สสมาหลายคน
หนึ่งเดียว
ก็พูดกลืนไม่เข้าคายไม่ออกสสบางคนก็อยู่พรรคข้างๆหรือเปล่าคุณหน่อยนี่นะ
อืม ค่ะ ค่ะ